สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น KOMATSU WA สามแปดศูนย์ สาม นะคะ เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หกสูบนะคะ เป็นสินค้านำเข้ายังไม่จดทะเบียนนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำไปจดทะเบียนได้นะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเทสสินค้านะคะ เข้ามาสอบเอ่อเข้ามาลองสินค้าได้เลยนะคะ ที่ MPV จักรกลนะคะ ร้านจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ หรือว่าโทรติดต่อสอบถามนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามศูนย์ สองเก้าศูนย์เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ คันนี้แขนจะยกสูงประมาณ สามเมตรเก้าสิบ นะคะ สนใจลูกค้าก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ